สวัสดีครับผมช่างสามหัดซ่อมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาซ่อมตู้เย็น ยี่ห้อพานาโซนิกนะครับตู้เย็นประตูเดียวนะครับตู้เย็นตู้นี้ลูกค้า ได้เอามีดจิ้มช่องฟิตมานะครับมาดูด้านล่างตัวนี้นะเห็นไหม มีดจิ้มช่องฟิตรูใหญ่เลยนะรูนี้ก็รูนี้นะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีอีกหลายรูไหมดูข้างบน ดูข้างบนนะครับมีหลายรอยอยู่นะครับสิ่งที่เราจะต้องมาทำนะครับตัวนี้นะก็ให้เราเชื่อม ปิดช่องฟิตให้เรียบร้อยแล้วก็ล้างระบบแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันคอมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะตรวจซ่อมกันยังไงครับผม เดี๋ยวผมจะ มาถอดคอมตัวนี้ออกมาเทน้ำมันคอมดูก่อนนะครับ คอมตัวนี้นะครับคอมของพานาตัวนี้ เป็นน้ำยา R600 นะครับเป็นน้ำยารุ่นใหม่นะครับก็การตรวจซ่อมก็ให้ ใช้ความระมัดระวังนะครับตัวนี้มันจะติดไฟนะน้ำยาตัวนี้ ถึงช่องฟิตมันรั่วแล้วผมก็จะหักท่อเติมน้ำยาตัวนี้ออกก่อนนะผมจะ เชื่อมออกจากระบบก่อนกันไว้ กันไว้ก่อนแล้วค่อยเป่าออก เป่าออกน้ำยาพุ่งออกมาตัวนี้นะผมจะถอดท่อออกจากระบบก่อนนะครับเดี๋ยวเอาผ้ารองก่อนนะครับ เอาผ้าชุบน้ำรองไว้ก่อนกันมันไฟจะ ไปโดนพลาสติก จะทำให้ ตู้เย็นลูกค้าเสียหายนะครับ เดี๋ยวจะถอดท่อบริการออกก่อน นะ มันจะติดไฟนะพวกน้ำมันแม้แต่น้ำมันก็ยังติดไฟนะครับ เห็นนะ ติดไฟง่ายพวกนี้นะ ท่อนี้ออกก่อนท่อ แรงดันสูงตัวนี้ท่อไฮ หรือว่าท่อ คอยร้อนตัวนี้นะ นี่นะ ออกมาก่อน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะอยู่ตรงนี้ เป็นท่อดูดนะตัวนี้ ท่อดูด ถอดออกเลย โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะถอดคอมออกมา เทน้ำมันคอมเติมน้ำมันคอมใหม่เดี๋ยวจะลองดูเดินคอมดูครับว่าคอมโอเคไหม เดี๋ยวผมจะยกคอมออกมาเทดูน้ำมันก่อนนะครับว่า น้ำจะเข้าที่คอมเยอะไหมเพราะว่า รู้สึกว่าลูกค้าจะจิ้มช่องฟิตรูใหญ่นะครับกลัว คอมมันจะดูดน้ำเข้าคอมนะครับ ลองดูว่าจะมีน้ำเยอะไหมโหน้ำมันเหลืองเลยนะครับ น้ำมันเหลืองมากเลยไม่รู้ว่าคอมตัวนี้จะรอดหรือเปล่านะครับเทออกมาก็ มองดูก็ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่แต่น้ำมันมันเหลืองแล้วไม่รู้ว่าคอมจะล็อกหรือเปล่านะครับเพราะว่าน้ำมันเข้าเพราะว่ารูใหญ่มากที่ช่องฟิตนะครับ เทน้ำมันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาดูน้ำมันหน่อยสิว่าจะมีน้ำปนออกมาเยอะไหมเป็นเหลืองๆน้ำก็ไม่ค่อยมีเยอะนะครับ ที่ผมยังไม่ เสียบปลั๊กคอมลองตั้งแต่แรกผมกลัวน้ำเข้านะครับกลัวเสียบไปแล้วคอมมันจะน็อกเดี๋ยวผมจะลอง เสียบคอมลองดูครับว่าคอมตัวนี้จะใช้งานได้ไหมครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเสียบปลั๊ก เดินคอมตัวนี้ดูนะครับเดี๋ยวเอาคลิปแอม วัดด้วยนะครับ ตั้งคลิปแอมไว้ก่อนตัวนี้จะลองเดินดูคอมว่าคอมจะใช้งานได้ไหมส่วนมากคอมน้ำยา R600 นะครับถ้าน้ำเข้ามักจะไม่รอดนะ 80% นะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กเดินคอมดู โอ้ไม่รอดจริงๆครับตัวนี้ กระแสขึ้นตั้ง2แอมป์นะครับตัวนี้นะปกติน่าจะ 0.0 เดินคอมเปล่านะ 0.3 0.4 0.5 0.6 ประมาณนี้นะแต่ตัวนี้ขึ้น2แอมป์น่าจะไม่รอดแล้วนะครับตัวนี้ตัดแล้ว เดี๋ยวผมจะลอง คุยกับลูกค้าดูเดี๋ยวหาคอมมาเปลี่ยนใหม่ครับผม หลังจากที่ผมคุยกับลูกค้าแล้วนะครับลูกค้าบอกว่าหาคอมมือสองใส่ให้นะครับผมก็ได้หาคอมมือสองมาใส่ให้นะครับเป็น1/8 เท่ากันนะครับตัวนี้นะแต่ตัวนี้จะเป็น น้ำยา R134 นะครับตัวเก่าจะเป็น R600 นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กลองดูนะครับ เสียบปลั๊กวัดกระแสลองดูนะครับคอมทำงานปกตินะ มาดูกระแสนะครับตัวนี้ ตัวใหม่ที่ได้มากระแส 0.5 ก็โอเคนะครับ 0.5 ให้อยู่ประมาณนี้นะ 0.4 0.5 0.6 ประมาณนี้ก็ถือว่าคอมโอเคใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เราจะเปลี่ยนจาก คอมน้ำยา R600 มาเป็น134ยังไงครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเชื่อมช่องฟิตให้เรียบร้อยก่อนนะครับล้างระบบให้เรียบร้อยเดี๋ยวถึงจะประกอบคอมเข้าไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ที่ลูกค้าเอามีดจิ้มช่องฟิตนะครับตัวนี้รูใหญ่มากเลยนะไม่รู้จะเชื่อมอยู่ไหมแล้วก็ตัวนี้รูหนึ่งมี2รูแล้วก็รูอยู่ด้านใต้นี้รูหนึ่งนะครับด้านใต้ช่องฟิตนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมดูนะครับว่ามันจะสามารถเชื่อมอยู่ไหมครับจะ มาเป่าสีตัวนี้ออกทำให้มันแผลมันสะอาดก่อนนะครับตัวนี้นะ ทำให้แผล ไอ้ พวกกาสีพวกนี้ให้มันออกหมดเลยนะครับ เผาสีให้มันไหม้ก่อน นี้นะ ลมก็ลม ขัด ให้มันพวกสีพวกอะไรให้มันออกให้มันสะอาดนะครับมันถึงจะเชื่อมติดนะ น่าจะโอเคนะ ดูสิ น่าจะโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาเชื่อมปิดกันครับ จะเชื่อมนะครับ ผมก็จะเอาไขควงตัวนี้กดลงให้มันเป็นร่องเป็นหลุมลงก่อนนะครับเวลาเราเชื่อมลวดเชื่อมมันก็จะไม่ไหลไปไหนนะตัวนี้นะมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ กดให้มันเป็นร่องก่อน ให้มันเป็นร่องลง นี้เวลาเราเชื่อมแล้วลวดเชื่อมก็จะไม่ไหลก็จะได้มาอยู่ในตรงนี้เลย ตรงนี้นะ เชื่อมตรงนี้ถามว่าถ้าเราเชื่อมปิดตรงนี้ ถ้ามันไหลลวดเชื่อมไหลลงไปปิดทางมันไปมันจะไปได้ไหมเราก็ต้องไล่ดูนะครับเห็นไหมไล่ดูว่า เส้นทางที่มันมาไปไหนได้บ้างเห็นไหม มันมาแล้วมันไปนี่มันออกเส้นนี้ก็ได้นะครับ ถึงจะไม่ออกสองเส้นนี้ก็ยังออกเส้นนี้ได้นะครับไม่ตันที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราเชื่อมกันเลยครับ ตัวนี้ผมจะใช้ลวดเชื่อมอลูมิเนียมนะครับเชื่อมนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ แล้วก็ เราใช้ไฟลนลนลนสักก่อนนะครับให้มันร้อนก่อนนะ ให้มันเป็นเงาแล้วเราก็ ค่อยเอาลงนะครับตัวนี้ โอเคแผลแรกเรียบร้อยแล้วนะครับแผลแรก ต่อไปนี้ นี่แผลใหญ่นะครับตัวนี้ แผลจะใหญ่นิดนึง โอเค โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยเอาในตัวอัดดูครับว่ามันจะรั่วไหม ตัวนี้นะ หลังจากที่เราเชื่อมด้านล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับมาดูข้างบนนะครับข้างบนก็มีแผลอีกนะครับดูนะแผลนี้นะ นี่ตัวนี้แผลนี้แผลหนึ่ง มาดูแผลข้างในอีกแผลตรงนี้นะครับตรงนี้อีกแผลหนึ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่านะ อันที่เรามองไม่เห็นนี่ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับถ้าปลายมีดแหลมๆไปจิ้มเข้าไปก็เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวลองเชื่อมปิด2รูนี้อีกแล้วก็จะลองอัดลมหรือในโตดูครับเช็ครั่วดูครับว่ามันจะมีรั่วอีกไหมครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้ แก๊สเป่าให้ สีพวกนี้มัน ไหม้มันลอกออกก่อนนะครับแล้วก็เอาแปรงทองเหลืองขัดนะครับตัวนี้นะ ให้บาดแผลมันสะอาดแล้วเราค่อยเชื่อมอลูมิเนียมเข้าไปนะครับ เราเผาพวกสีพวกอะไร ตรงนี้ออกให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อย ใช้แปรงทองเหลืองนะครับใช้แปรงทองเหลืองขูดเอา สีรอบๆมันตรงนี้ก็เป่าออกหมดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยแปรงทองเหลืองขูดออกนะครับตัวนี้นะ แปรงทองเหลืองตัวนี้ขูดออกอย่างนี้เลย หลังจากที่เราทำความสะอาด รอยรั่วเรียบร้อยแล้วเราก็มาเชื่อมปิดกันครับผม ตรงนี้ จะลมหน่อยที่นี่ ใช้ไฟเบาๆแค่นี้นะครับ ตัวนี้มีน้ำมันออกมา ตัวนี้จะเชื่อมยากหน่อย แผลนี้มีน้ำมันออกมาแล้วแผลนี้นะ เดี๋ยวเอาเชื่อมแผลนี้ก่อน วนๆให้มันเป็นเงาเป็นเงาแล้วก็ ไปเอาลวดเชื่อมตามเข้าไปนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเติมลวดเชื่อมเข้าไปหน่อยนึงตัวนี้ โอเคแล้วแผลนี้แต่แผลนี้ รู้สึกว่าน้ำมัน มันมีน้ำมันออกมาจะเชื่อมยากนะตัวนี้นะต้องทำความสะอาดก่อนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเชื่อมใหม่ครับก็ น้ำมันคอมมัน ไหลออกมานะเมื่อกี้นะ มันก็จะเชื่อมไม่ติดนะก็ใช้ทินเนอร์เช็ดเอานะครับตัวนี้นะ เรามาเชื่อมใหม่ว่าน้ำมันจะไหลออกมาอีกไหม ถ้ามีน้ำมันไหลออกมายังไงก็เชื่อมไม่ติดตัวนี้จะเชื่อมยากนะครับเชื่อม ดูที่มีน้ำมันไหลออกมานะ รู้สึกว่าจะเชื่อมยากใช่ไหมแผลนี้ ถ้ามีน้ำมันคอมไหลออกมา มันก็จะทำให้เราเชื่อมไม่ติดนะครับตัวนี้นะ จากที่เราทำความสะอาดแล้วเอาทินเนอร์เช็ด ทำความสะอาดแล้วเราลองดูนะครับว่า มันจะเชื่อมได้ง่ายไหมบางตัวก็ง่ายบางตัวก็ยากนะครับ ลองดูว่าน้ำมันมันจะออกมาอีกไหม ตัวนี้ จะเอาแบบ เชื่อมไวๆเลยนะครับ เชื่อมปิดอย่างนี้ไวๆเลย โอเคแล้ว ได้แล้วครับโอเคแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาในตัว อัดลองดูครับว่า มันจะอยู่ไหมโอเค จะใส่วาล์วสอนทางคอยเย็นนะครับเพื่อจะอัดดูช่องฟิตดู เพื่อจะดูช่องฟิตว่า มันรั่วไหมตัวนี้นะครับ โอเคแล้ว ดูตัวนี้อยู่ข้างใน โอเค เดี๋ยวจะลองอัดในโตดูนะครับว่าช่องฟิตที่เราเชื่อมมันจะรั่วไหมหรือว่ายังมี รูที่มันรั่วอยู่อีกครับผม หลังจากที่ผม เชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับเชื่อมช่องฟิตเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมาเช็ครั่วดูนะครับผมจะใช้ไนโตนะไนโตตัวนี้มาอัดดูนะครับ เกจตัวนี้สายกลางเส้นสีเหลืองตัวนี้ก็มาใส่ ถังไนโตนะครับผมจะใช้ฝั่งแรงดันสูงนะครับเกจแรงดันสูงตัวนี้นะ เดี๋ยวจะอัด ในตู้ดูว่ามันจะมีรอยรั่วไหมจากที่เราเชื่อมช่องฟิตแล้วครับ ถ้ามันไม่รั่วเราก็ล้างระบบเติมน้ำยาได้เลยครับ เปิดถังในตู้ตัวนี้ อันนี้จะเป็นคอยเย็นนะผมอัดดูคอยเย็นนะไอ้ ฝั่งออกมันก็คือแท็บทิ้วตัวนี้ผมก็จะเอาวาล์วสอนใส่ก็ปิดไว้ตัวนี้ เดี๋ยวเปิดในตู้เข้าไปเลย ค่อยๆค่อยๆปล่อยไปนะครับค่อยๆปล่อย ตัวนี้ผมจะใช้อยู่ประมาณ 130 psi ก็พอนะครับตัวนี้นะไม่เกินนี้นะ ก็อยู่ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูช่องฟิตกันครับว่า เราเอาสไลด์ไปใส่ดูซิว่ามันจะรั่วไหมครับไปดูกันเลยครับ มาดูกันครับในช่องฟิตตรงที่เราเชื่อมรั่วตรงนี้นะครับว่ามันจะรั่วไหม ให้เราเอาสไลด์มาใส่ลองดู น้ำบีบน้ำเทสไลด์ ดูซิ ว่ามันมีรอยรั่วไหมตัวนี้นะ ก็ไม่รั่วโอเค ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แสดงว่าเชื่อมไม่รั่วแล้วครับใช้งานได้นะ ไม่รั่วแผลนี้ก็ไม่รั่ว มีแผลอื่นรั่วไหม เดี๋ยวเอาสไลด์ใส่ดูซิ ว่าเรามีแผลอื่นที่เขาลูกค้าจิ้มไว้ ที่เรามองไม่เห็นมันรั่วไหมไม่มีนะ อันนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวดูด้านล่างกันนะครับ ด้านล่างที่เชื่อมไว้มันจะรั่วไหม ลองดูกันนะ ว่ามันจะรั่วไหม ไม่รั่วนะครับใช้งานได้แสดงว่าเราเชื่อมใช้งานได้นะครับ โอเคนะ มีแค่นี้ โอเคไม่มีรอยรั่วแล้ว ไม่มีรอยรั่วแล้ว โอเค โอเคแล้ว ไม่มีจุดไหนรั่วโอเค เดี๋ยวผมก็จะล้างระบบ ล้างระบบทั้งคอยร้อนคอยเย็นแล้วก็จะประกอบคอมเข้าไปเติมน้ำยาครับผม เดี๋ยวเรามาล้างระบบกันนะครับตัวนี้ผมจะล้างคอยเย็นก่อนนะใช้น้ำยา F11 นะตัวนี้นะ ใส่กระบอก F11 ตัวนี้ ล้างให้ระบบมันสะอาดก่อนนะครับน้ำมันอาจจะเข้าไปหรือว่ามันดึง น้ำมันคอมขึ้นไปนะครับก็สกปรก ถึงเราจะใส่คอมเข้าไปใหม่ก็ไม่เย็นนะครับ เราต้องล้างระบบซะก่อน เดี๋ยวผมจะใส่ไปเลย ล้างให้มันสะอาดเลยสักขวดหนึ่งเลยตัวนี้นะ ค่อยๆเทลงไป ล้นล้นล้น โอเค ฝาไว้ก่อน ฝาตัวนี้ออกไว้ก่อน แล้วก็ สายเกจที่เราเอาในตัวอัดเข้าไป ตัวนี้นะ อัดให้แน่นเลยนะครับตัวนี้นะ อัดให้แน่นไปเลย โอเค เดี๋ยวจะห้อยไว้สูงๆอย่างนี้นะ ตัวนี้ สายที่ก้น กระบอก F11 ก็มาเข้าท่อ ท่อคอยเย็นตรงนี้นะครับท่อดูดนะท่อดูดก็ให้ออกมาทางแท็บทิวนะ ล้างช่องฟิตออกมาทางแท็บทิวตัวนี้เป็น ของไอ้คอยเย็นนะครับตัวนี้นะฝั่งนี้คอยเย็น สายกลางนี่ก็เอามาจากในโตมาผ่านเกจผมจะใช้เกจฝั่งไฮตัวนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะเปิดตัวนี้เลย ปึ๊บ เปิดเลยปึ๊บ มาดูครับมาดูตรงนี้นะมันจะออกอยู่ ดูซิว่า โอ้โหน้ำดำไปเลยนะครับดูที่ครับ เห็นไหมเห็นดูน้ำไหลออกมาดำปีเลยนะ ตัวนี้นะ ถึงเราเติมน้ำยาเข้าไปก็ไม่เย็นนะครับถ้าเราไม่ล้างนะคราบสกปรกพวกน้ำมันพวก เวลาคอมมันไหม้เวลาน้ำเข้าพวกคอม R600 มักจะเป็นอย่างนี้นะครับดำปีเลยนะ เดี๋ยวรอให้มันออกมาให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆ ดูซิมันจะค่อยๆออกมาเรื่อยๆนะครับดูที่ถัง น้ำแดงดำเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจะเป็นใสๆออกมาแล้ว พวกคราบดำๆ ก็เริ่ม จะออกมานะครับพวกน้ำมันที่มันไหม้นะ สังเกตดูสีน้ำตรงนี้นะครับ สีน้ำตรงนี้เริ่มจะใสแล้ว ไหลมันเริ่มจะใสแล้วแต่ ตรงที่มันออกมาก่อนนะครับมันก็จะดำๆแดงๆเนี่ยนะครับ สังเกตดู น้ำเริ่มจะใสออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ขวดใสๆตรงนี้ลองดูนะครับ ว่ามันจะใสไหมเห็นไหมน้ำดำๆหายไปแล้ว เหลือแต่น้ำพวกใสๆออกมาเห็นไหม น้ำใสอย่างนี้ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ล้างให้สะอาดอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหม พวกน้ำแดงๆอย่างนี้ก็ออกมา ครั้งแรกนะครับจะดำๆแดงๆอย่างนี้เราต้องล้างให้มันสะอาดสีใสๆอย่างนี้เลยนะครับ สีใสๆอย่างนี้ถือว่าใช้ได้แล้วรอให้มันหมดก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้มันไหลออกหมดก่อน ล้างคอยเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมาดูน้ำยา F11 ที่ออกมานะครับอันนี้ขวดใหม่นะอันนี้ขวดที่เราล้างออกมาก็อาจจะ ออกมาไม่หมดเท่าไหร่นะครับอาจจะค้างในระบบนิดหน่อยแล้วก็ระเหยไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะล้างคอยร้อนต่อไปนะครับมาดูล้างคอยร้อนอีกนะครับ มา อันนี้อาจจะเปลืองน้ำยา F11 หน่อยนะครับ ล้าง คอยร้อนก็ขวดหนึ่งคอยเย็นก็ขวดหนึ่งนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ผมก็จะล้างคอยร้อนไปด้วย เพราะว่า ถ้าระบบมันไม่สะอาด เราทำยังไงมันก็ไม่เย็นนะครับ ถึงจะต่อคอมเข้าไปแล้วก็ จะทำให้ระบบตันนะครับ แล้วก็ไม่เย็นแล้วก็แก้งานแล้วก็ทั้งเปลืองน้ำยาทั้งเสียเวลาหลายอย่างนะครับ เราต้องล้างระบบให้สะอาดเลย โอเค เดี๋ยวผมจะล้างคอยร้อนนะครับ ดูเราจะล้างคอยร้อนนะครับผมก็จะเอาเข้าฝั่งนี้นะแล้วก็ออกฝั่งนี้ มาดูว่า มันจะสกปรกไหมระบบนะครับ เปิดมาแล้ว เดี๋ยวรอสักพักโอ้โหดำปีเลยนะครับ เห็นไหม น้ำมันดำเลย ตรงนี้นะ นี่ดูข้างล่างดำปีเลยนะ ยังไงก็ไม่เย็นนะถ้าเราไม่ล้างนะครับ โอ้โหตัวนี้ใสแล้วนะ ใสแล้ว โอเค ครับ โอเคนะครับ มาดูกันครับทำไมเราถึงล้างระบบตู้เย็นนะครับอันนี้ล้างออกมาจากคอยล์ร้อนนะครับตัวนี้นะเห็นไหมน้ำมันดำปีเลยครับเหมือนน้ำมันเครื่องเลยนะตัวนี้ล้างคอยล์เย็นนะครับน้ำมันก็แดงดำอย่างนี้นะครับถ้าเรา ไม่ล้างระบบเราเติมน้ำยาเข้าไปมันก็ใช้งานไม่ได้นะครับจากที่ผมได้ล้างระบบคอยล์ร้อนคอยล์เย็นเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้ ต่อคอมเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ คอมตัวเดิมเป็นคอม R600 นะครับผมก็ได้ใส่คอม R134 แทนนะครับตัวนี้นะก็เปลี่ยนน้ำมันคอมใหม่เรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนไดเออร์ตัวหนึ่งนะครับเปลี่ยนไดเออร์ด้วยตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ แว็กเติมน้ำยาผมจะแว็กอยู่ประมาณสัก15นาทีแล้วผมก็จะเติมน้ำยาเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ผมก็ได้ทำการแว็ก15นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับต่อไปเดี๋ยวผมก็จะเติมน้ำยานะครับ ตัวนี้ น้ำยาเดิมของเครื่องนี้นะครับ R600 นะครับ R600A จะ เติมน้ำยาอยู่ที่35กรัมนะครับถ้าเราเอาคอม R134 ใส่แทนเราก็ต้องเติมอีกเท่านึงนะครับ ก็หมายถึงว่า ตัวเก่า35กรัมเราก็บวกเพิ่มไปอีกเท่าตัวหนึ่งก็เป็น 70-80 กรัมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเติมน้ำยาเลยนะครับเสียบปลั๊กนะ เสียบปลั๊กคอมเดินเรียบร้อยแล้วก็เปิดถังน้ำยาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ไล่ลมนิดนึง ไล่ลมเรียบร้อยแล้วผมก็จะเติมน้ำยาไปเลยตัวนี้นะ ก็ค่อยๆเติมน้ำยาไปนะครับ เติมไปเรื่อยๆสักประมาณ 70-80 กรัมประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นน้ำยา R600 ก็จะเติมน้อยนะครับน้ำยา R600 จับดูท่อหน่อยทีก็ ร้อนไหม เป็นน้ำยา134ก็จะเติมเข้าเพิ่มอีกเท่าหนึ่งนะครับ จับท่อนี้เริ่มร้อนแล้วเริ่มจะใช้งานได้นะ จับดูไดเออร์เลยสิไดเออร์ร้อนหรือยังอุ่นขึ้นมาแล้ว อุ่นขึ้นมาแล้ว โอเคเดี๋ยวเติมเพิ่มไปอีกนิดนึง โอเคแล้วนะน่าจะโอเคแล้ว เท่านี้ก็พอแล้ว เริ่มร้อนแล้ว น้ำยาน่าจะ เติมขึ้นไปอีกสักหน่อย โอเคแล้วนะเท่านี้น่าจะใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดู ช่องฟิตกันครับ เสียบไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวไปดูช่องฟิตกันว่ามันจะเย็นดีไหม โอเคครับ เรามาดูกันครับ หลังจากที่เราเติมน้ำยาเรียบร้อยแล้วครับ จากคอมน้ำยา R 600 มาเป็นคอมน้ำยา R134 ครับ ว่าจะเย็นดีไหมโอ้ เดี๋ยว เย็นทั่วช่องฟิตเลยนะครับ เห็นไหมอ๋อเย็นเร็วมากเย็นดีมากเลยนะครับ ถ้าระบบมันสะอาดมันก็จะเย็นเร็วอย่างนี้นะครับ เสียบแป๊บเดียวก็เย็นดีแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูรอยเชื่อมกันครับรอยเชื่อมทำสีใหม่ให้เรียบร้อยนะแทบจะดูไม่ออกเลยนะครับ เห็นไหมแทบจะดูไม่ออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปิดระบบส่งงานลูกค้าเลยนะครับ เย็นดีเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครสนใจในการซ่อมตู้เย็นก็สามารถศึกษาดูตามคลิปได้นะครับ ผมช่างสามหัดซ่อม สวัสดีครับ